ในช่วงของสรุปบทเรียนครั้งนี้นะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่านะครับ เมื่อเราทำการซักเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะต้องมาถึงวิธีกระบวนการตากผ้า ซึ่งถ้าเราไม่มีความรู้นะครับ หรือในการที่เราจะตากผ้าให้ถูกวิธี มันก็มีเทคนิคนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ รวมอยู่ในงานที่เรากระทำเช่น ในการตากเสื้อผ้านะครับ เราจะตากเสื้อผ้าอย่างไร ในแต่ละประเภท เช่น เสื้อยืด เสื้อเชิ้ตนะครับ กางเกงกระโปรงนะครับ ชุดชั้นใน เราจะใช้วัสดุอุปกรณ์อะไร มีวิธีการอย่างไร นักเรียนจะเห็นได้ว่าจากสื่อการสอนที่คุณครูได้พูดเนี่ย คุณครูก็ได้นำเสนอว่าในการตากผ้าเนี่ยนะครับ เป็นการตากโดยการใช้แสงแดด ความร้อนจากธรรมชาติ และในการใช้ความร้อนและแสงแดดจากธรรมชาติเนี่ยนะครับ มันก็เกิดนะครับ การที่แดดนะครับ หรือความร้อนเนี่ย มันไปทำลายสีที่อยู่ในเส้นใยของเสื้อผ้า เนื้อผ้า ทำให้จากเสื้อผ้าสีสันสดใสเมื่อเราซื้อมานะครับ ใหม่ใส่ในระยะแรกๆเนี่ยนะครับ มันก็จะเริ่มซีดลง ถ้าเราไม่รู้จักวิธีการหรือเทคนิคนะครับ เหมือนที่คุณครูพูดไปนั่นคือ เราตากผ้านะครับ ไม่ว่าจะตากบนราวตากผ้า ตากโดยการใส่ไม้แขวนนะครับ เราก็ต้องทำการกลับเสื้อนะ เอาด้านในออกนะครับนะ เพื่อให้แสงแดดที่ส่งลงมาถึงผ้าที่เราตากนะครับ ไม่โดนโดยตรงนะครับนะ ก็จะช่วยนะครับวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เสื้อผ้าของเรายังคงสีสันสวยงาม หรือแม้แต่ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ผงซักฟอก น้ำยาซักผ้าก็มีหลากหลายสูตรนะครับ สูตรกำจัดเชื้อแบคทีเรียทำให้ผ้าสีสันสดใสนะครับช่วยนะครับทำให้เกิดความสะอาดนะครับ ป้องกันกลิ่นอับ เช่นหน้าฝนแบบนี้นะครับ ในบางวันก็มีฝนตก แล้วเราพอดีกับเราตากเสื้อผ้านะครับ ที่บ้านตากซักเสื้อผ้าเราก็ต้องตาก แล้วมันไม่แห้งนะครับนะ แล้วทำอย่างไรล่ะครับ มันก็จะเกิดกลิ่นเหม็นอับนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยทางผู้ผลิตนะครับ สินค้าน้ำยาซักผ้า น้ำยาผงซักฟอกนะครับ ที่ใช้ในการซักผ้า เขาจึงได้คิดค้นนะครับ รวมถึงน้ำยา รวมถึงนะครับ เอ่อ น้ำยาปรับผ้านุ่มเอ่ย น้ำยาฉีดผ้าเรียบเอ่ย เขาก็ใส่กลิ่นนะครับ เพื่อให้เกิดความหอมกับเสื้อผ้าที่เราจะนำมาสวมใส่นะครับ หรือ เอ่อ ในการตากกางเกงนะครับ เราจะต้องใช้ไม้หนีบนะครับ หนีบอย่างไร เสื้อยืดจำเป็นต้องใส่ไม้แขวนไหมนะครับ ไม่จำเป็นนะครับนะ เพราะว่าเสื้อยืดเนี่ยนะครับ เป็นผ้าที่มันบอกแล้วว่ายืดใช่ไหมครับ ถ้าเราใส่ไม้แขวนนะครับ มันจะทำให้ช่วงชายเสื้อด้านล่างเนี่ยนะครับ เมื่อ เอ่อ เขาเรียกแรงโน้มถ่วงเนาะ แม้เราจะบิดผ้ามาแห้งปั่นนะ มันก็คงไม่ถึงกับ เอ่อ หมดน้ำในเส้นใยในเนื้อผ้า เมื่อเราตากไปแล้วนะครับ นะ เอ่อ น้ำหนักของน้ำนะครับ มวลน้ำที่มันไหลลงมาเนี่ย มันก็จะตกลงมาจากชายเสื้อ ดังนั้น การที่เราตากเสื้อยืดโดยการใส่ไม้แขวน นะครับ ในบางครั้งเสื้ออาจจะเกิดลักษณะของการย้วยได้นะครับ ครูไม่ได้บอกว่า เป็นทุกเสื้อมันก็แล้วแต่เนื้อผ้าที่เขา เอ่อ ผู้ผลิตนะครับ เขาเอามาตัดเย็บเป็นเสื้อยืดเนี่ย มันเป็น เอ่อ ผ้า เส้นใหญ่ประเภทไหน หรือแม้แต่กางเกงชั้นในนะครับ เอ่อ ชุดชั้นในต่างๆเนี่ย มันก็ต้องมีกระบวนการตากนะครับ ใส่ เอ่อ พวงนะครับ สำหรับตากผ้านะครับ แล้วก็ควรจะตากให้มัน เอ่อ ไม่โดนแดดจัดมากเกินไป อย่างที่ในสื่อก็บอกไว้ว่า เอ่อ พวก เอ่อ กางเกงชั้นในนะครับ เสื้อชั้นในเนี่ย มันจะมีส่วนประกอบของยางยืดนะครับ ดังนั้นถ้าเจอแสงแดดบ่อยๆนานๆ ก็อาจจะทำให้เกิดการเสื่อมได้ เพราะใน หลายๆ คนที่ เอ่อ ใช้ กางเกงชั้นในไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย หรือแม้แต่ เอ่อ ชุดชั้นในผู้หญิงนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีราคาแพงก็แล้วแต่ว่าจะซื้อถูกซื้อแพงนะ ถ้าซื้อแพงแล้วเราไม่รู้จักวิธีการตากที่ถูกต้องการดูแลรักษาเนี่ย สภาพ เอ่อ การใช้งานมันก็จะสั้นลงนะครับ ส่วนในการที่เราจะรีดเสื้อผ้านะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าเราก็ต้อง เอ่อ รู้วิธีการก็คือรีดผ้าบางนะครับ ไปหาผ้าหนา แล้วเมื่อเรารีดเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเรายังอยากจะรีดนะครับ ผ้าที่ไม่ใช่เป็น เอ่อ เสื้อต่างๆ แต่เราอยากให้เกิดความเรียบร้อย เช่นปลอกหมอน เอ่อ ผ้าเช็ดหน้าหรือเสื้อยืดอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะนำมา รีดเมื่อเราทำการรีดเสื้อผ้าเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ และเมื่อเรารีดเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็มาถึงวิธีการเก็บรักษานะครับ ครูก็ขอเพิ่มเติมว่าเช่นนักเรียนก็อาจจะพับนะครับถ้าเป็นเสื้อยืดนะครับหรือบางคนก็ชอบใส่ไม้แขวนก็ใส่ไม้แขวนไปนะครับแต่ถ้าเป็นเสื้อยืดเป็นกางเกงกระโปรงอันนี้แน่นอนก็ต้องใส่ไม้แขวนนะครับไปแขวนในราวตากผ้าในตู้นะครับเก็บเสื้อผ้าส่วน ชุดชั้นในนะครับก็ใช้วิธีการพับหรือม้วนในถุงเท้าก็แล้วแต่วิธีการของแต่ละบ้านนะครับบางบ้านบางครอบครัวก็ซื้อนะครับถาดซื้อกล่องนะครับหรือมีในตู้เก็บเสื้อผ้าเนี่ย ก็จะมีพวกลิ้นชักที่ให้ใส่พวก ชุดชั้นในนะครับเสื้อในต่างๆนะครับเสื้อกล้ามของผู้ชาย ก็ก็เป็นไปได้ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมันก็ต้องเกิดการเรียนรู้นะครับเมื่อเราซื้อเสื้อผ้ามาสวมใส่นะครับไม่ใช่ว่าเราซื้อเสื้อผ้ามาแพงแล้วฉันอยากจะซักก็ไม่ได้ศึกษาเลยว่าเป็นเสื้อผ้าแบบไหนชนิดใดนะครับเราก็ซักไปมันก็อาจจะเกิดการเสียหายได้นะครับ และมันก็จะไม่เกิดความคุ้มค่าในการใช้งานเสื้อผ้านั้นๆส่วน ในตอนสุดท้ายนี้นะครับครูก็ขอมอบหมายงานโดยการครูจะไปโพสต์นะครับแบบฝึกหัดมีสองข้อเท่านั้นเองนะครับลงในอัลบั้มนะครับซึ่งครูได้ชี้แจงไว้ในนั้นว่าให้นักเรียนสามารถทำลงในกระดาษที่นักเรียนมีจากสมุดเล่มเก่าหรือในกระดาษเทสหรือกระดาษ เอ สี่ โดยการคัดลอกนะครับแต่ถ้าใครนะครับ สามารถและต้องการไม่เกิดความลำบากคุณพ่อคุณแม่ไม่บ่นนะครับ ก็สามารถปริ้นนะครับออกมาทำเมื่อทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ โพสต์นะครับลงไปในอัลบั้มที่ครูสร้างไว้นะครับ งานทุกอย่างที่ทำนะครับครูให้คะแนนเนาะนะมันมีผลนะครับ แล้วก็ขอขอบใจนักเรียน ทั้งเออแล้วก็อยากจะประชาสัมพันธ์ด้วยว่า ถ้าอย่างไรแล้วนะครับช่วยบอกเพื่อนๆที่ไม่ได้เข้ามาเรียนด้วยนะครับว่าครูก็ติดตามมิตรประจำชั้นก็ติดตามเนาะ แต่บางทีเนี่ยการที่เขาเพิกเฉยนะครับครูก็คงไม่สามารถที่จะไปทำอะไรนะครับ ด้วยความรุนแรงได้หรอกนะครับก็ได้แต่ เชิญชวนให้นักเรียนทุกๆคนนะครับได้เห็นถึงความสำคัญเนาะ ว่า ในการเรียนนะครับแม้จะเป็นการเรียนในช่วงโควิดแบบนี้ก็ตามล่ะแต่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันอยู่ในวิถีชีวิตในหน้าที่ของนักเรียนนะครับ ในการที่จะต้องเรียนนะครับ สำหรับในครั้งนี้นะครับก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับกลับมาพบกับครูได้ใหม่นะครับในการเรียนครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับนักเรียน